นี่คือความสุขของข้าวเหนียวนะครับ เช็ด เช็ดขน กินข้าวแล้วนะครับ นอนตื่นหนึ่งแล้วนะครับในความสุขของเพื่อน ตุ๊กตายังบ่ได้เอาของมาให้ นะครับ หยอกเจ้าของกับเป็น <laughs> ข้าวเหนียวหยอกเจ้าของกับเป็นนะครับกลับมาฮอดบ้าน หยอกกับ พี่ข้าวปั้น นะครับหยอกกับพี่ข้าวปั้น แล้วก็เขามาบ้านเขามานอน นะครับ หลังจากหยอกกับพี่ข้าวปั้นแล้ว ก็ เอาอาหารให้ แลนอยู่หน้าบ้านก่อน แล้วก็เอาเขามาในบ้านเอาเขามานี่ บ่ ได้ อยู่โดนครับรับ ได้เปิดพัดลมให้หมดคืนเอาโลด <laughs> เปิดพัดลมทั้งคืนเลย อืมความสุข มองกล้องสิข้าวเหนียว เหนียวเอ้ยมองกล้องสิลูกเหนียวครับ เหนียวครับ น้องข้าวเหนียวครับมองกล้องสิลูก อืม สงสัยนอนซืนครับ แม่ครับ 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 ขอตุ๊กตาหน่อย ขอตุ๊กตาให้ข้าวเหนียวหน่อยเร็ว ไปเอาตุ๊กตาเขามาให้เนี่ย ข้าวเหนียว เดี๋ยวแม่กำลังไปตุ๊กตาลูก เอาตุ๊กตา วางลงเอา วางเลยวางเลยเป็นสิเด่นบ่เอาหยอกตุ๊กตาโชว์เร็ว หยอกตุ๊กตาโชว์ เอาครับกำลังเล่นเมื่อคืนนี่ครับเป็นเล่นตุ๊กตาตัวนี้ หมดคืน ปูพาให้กระจับปึ๊ด นะครับ เอาเล่นตุ๊กตาเร็วเนี่ย ไป เล่นเล่นอยู่หญ้าครับแล้วหญ้าติดขนเพิ่น เป็นกระสิขั้นนะครับเก็บออกอยู่นะ <laughs> เป็นไร เป็นไร หืมคันเหรอ หมดหญ้าติดขนมันแล้วครับขั้นนั่นแล้ว นี่ครับคือกิจวัตรเพิ่นนะครับนอนตื่นขึ้น ก็เล่น เล่นแล้วก็กิน อาหารก็ได้เทให้ครับ เอาไว้นี่ละหมดคืน นะครับนอน นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมากิน ตีสี่นี่เป็นนาฬิกาปลุกเลยครับทุกมื้อนี้ เป็นนาฬิกาปลุกผมเลยตีสี่นี่คือต้องลุก พาออกไปข้างนอกนะครับไปอึ นะครับแล้วเอาไปหยอกพี่เขาปั้นในมื้อเช้า แล้วก็ขึ้นรถไปทำงานนำ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวครับ มองกล้องเร็วข้าวเหนียวมองกล้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับมองกล้องเร็ว สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนด้วย ข้าวเหนียวมาส่งข้าวนอนครับ ข้าวเหนียวมาส่งข้าวนอนข้าวเหนียวนอนตื่นแล้ว นะครับเอาเล่นตุ๊กตาโชว์ นะครับกำลังเล่นตุ๊กตาโชว์ <laughs> มากหลายครับตุ๊กตาตัวนี้ นะครับ กำลังเล่นตุ๊กตาโชว์ข้าวเหนียวโชว์ นะครับนี่คือช่วงข้าวเหนียว ไลฟ์โชว์ นะครับเพิ่นมักตุ๊กตาตัวนี้ เอาคันมักอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับและก็ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามให้น้องข้าวเหนียวเด้อครับขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับที่เขามา ให้ทุกมือนะครับขอบคุณหลายๆ นะครับ น้องข้าวเหนียวกะ เล่น หยอก นะครับ นี่ครับกำลังเล่นตุ๊กตา เอาให้เพื่อนเล่นตุ๊กตาก่อน นะครับเล่นตุ๊กตาให้เบิ่งก่อน นี่คืออยู่บ้านนะครับนี่ นี่คืออยู่บ้าน <laughs> ความสุขของเพื่อน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็เล่นเนาะ นะครับหมาหน่อยก็คือจังเด็กน้อยนั่นล่ะ แต่ว่าแฮงบ่ได้กล่อมคือเด็กน้อย ในเวลาเพิ่นก็นอน เอาข้าวเหนียวมองกล้องเร็ว ขั้นขั้นหญ้าได้สิได้เก็บออกให้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ มองกล้องสิลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิออกมาหยังนี่ ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียว ขั้น เดี๋ยวจะได้เก็บบางอย่างออกให้ ข้าวเหนียวมองกล้องเลยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ <laughs> ดื้อแล้วดื้อแล้ว อ่ะนะครับ มากดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ที่แน่ๆก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข้าวเหนียวนำนะครับ เปิดพัดลมตัวนี้ให้หมดคืนเลยนะครับ พัดลมเพิ่นยึดแล้วครับ ยึดพัดลมตัวนี้แล้วนะครับอ่ะไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณกำลังใจหลายหลายครับ ข้าวเหนียวบ๊ายบายลูก ข้าวเหนียวบ่สนใจเลย อยากออกมาบ๊ายบาย สวัสดีครับ